สามนิสัยที่คนประสบความสำเร็จมักจะมีค่ะ ข้อแรก เขาจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ค่ะ วันนี้หลายคนนะคะ มักจะเผลอให้ตัวเองเนี่ยคิดลบ แล้วก็รู้สึกสั่นคลอไปกับทุกๆสถานการณ์ที่แย่ค่ะ แต่คนที่เขาเป็นคนสำเร็จเนี่ยเขาจะควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยการที่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด ไม่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกใจตกพลังงานตก เขาจะมองหาข้อดีของมัน เขาจะมองสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ มันเลยทำให้เขาเนี่ย good life good vibration รู้สึกดีกับทุกๆอย่างที่เขาเจอค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังพอดแคสต์นะคะ หรือการไปเข้างานสัมมนาค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยได้มีรายได้มากยิ่งขึ้น เพราะความรู้และความสามารถที่เรามีมันกำหนดรายได้ของเราค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นค่ะ เขาจะใช้เวลาทุกวินาทีในการที่ดูแลตัวเอง self-care ตัวเอง ไปออกกำลังกาย เลือกอาหารดีๆ อยู่ในสังคมที่ดี และไปทำกิจกรรมที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่ดีค่ะ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ